สวัสดีจ้า สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะนะ วันนี้ส้มจะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้ถูกทุบราคาลงมานะคะ จาก 359,000 นะจ๊ะ ตอนนี้ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆ ตอนนี้เราเริ่มปล่อยอยู่ที่ 299,000 ฟรีดาวน์ไปเลยด้วยนะจ๊ะนะ คุณลูกค้าที่กำลังอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานส้มแนะนำเลยนะจ๊ะด่วนๆด่วนๆเลยนะคะนะ คันนี้ แคมรี่ตัวท็อปนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะจ๊ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ราคาแรงๆแบบนี้ลดราคาจุกๆลงมา 60,000 บาทนะจ๊ะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานรีบเลยนะคะนะ ราคา 299,000 นะจ๊ะ ผ่อนอยู่แค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะส้มอยู่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใครอยากได้รีบเลยนะ ตอนนี้รีบๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราช่วยกันนะคะ ราคาแบบนี้ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวส้มพาไปดูข้างในนะคะ โคตรใหม่พี่บอกได้เลยนะจ๊ะ ใครที่อยากได้ไว้ใช้งานเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เรามาดูด้านในนะจ๊ะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะคันนี้นะ Toyota Camry ตัวท็อปนะคะ ปี 2007 นะคะ แต่งมาอย่างหรูเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ กับราคาลดลงแบบจุกๆเลยนะคะ ลดทันที 60,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 ตอนนี้ฟรีดาวน์อีกต่างหากนะจ๊ะ โคตรสวยโคตรคุ้มเลยพี่บอกตรงเลยนะจ๊ะคันนี้สวยจริงๆนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะส้มย้ำราคานิดนึงนะจ๊ะ จาก 359,000 นะจ๊ะ ตอนนี้เราปล่อยกันเพียง 299,000 ราคาฟังไม่ผิดค่ะ 299,000 นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ กับ Toyota Camry ปี 2007 นะจ๊ะ ขับไปทำงานนี่หรูมากนะจ๊ะ จากพนักงานธรรมดานี่นึกว่าเป็นผู้บริหารกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะ คุ้มมากๆ ราคาสบายๆกระเป๋าเลยนะจ๊ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนะ กับ Toyota Camry ตัวท็อปคันนี้นะคะ อย่าเล็งนานนะจ๊ะพี่จ๋า ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับเรานานก็ได้นะคะ เพราะว่าเราขายกันทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube หรือว่าทางไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถ จองผ่านช่องทางไหนก็ได้นะคะ หรือว่าสนใจจริงๆ โทรเข้ามาหาส้มได้ที่เบอร์ 0851834250 นะคะ เราสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะจ๊ะ แล้ววันจริงค่อยเข้ามาดูรถพร้อมทำสัญญาก็ได้เลยนะคะนะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูใกล้ๆนะจ๊ะ อยากได้ดูชัดๆ ตรงไหนมุมไหนเนี่ยโทรหาส้มได้เลยนะคะ หรือว่า จะวิดีโอคอลคุยกันเนี่ยได้เลยนะคะ ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Toyota Camry ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 299,000 ย้ำราคาลงสุดๆเลยนะคะ เป็นประวัติการเลยนะคะนะ เราก็ช่วยกันผ่านวิกฤตตัวนี้ไป สู้กับโควิดลดทันที 60,000 บาทจุกๆเลยนะคะนะ ใครอยากได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าจะเป็นจองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะคะ ยังไงส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ฝากกับ Toyota Camry ปี 2007 ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า